สวัสดีนะครับทุกท่านตอนนี้เนาะเดี๋ยว ตอนนี้ผมเดินสายในท่ออะไรนะครับ โน้นสำเร็จแล้วนะโน้นนะฮะ เดี๋ยวผมจะไปต่อด้านหลังนะครับ เป็นจุดต่อ ของด้านหลังบ้านเนาะเพราะว่า เดี๋ยวนะ จะทำการ เตรียมสายดินแล้วก็เตรียมสายสำหรับเชื่อมนะครับ นะนี่คือสายเส้นที่ นะครับระโยงระยางนะฮะทุกคนนี่ อันนี้คือสายที่ผมจะนำมาเชื่อมต่อนะครับ กับร้าน แล้วก็ไปใช้งานบ้านหลังโน้นเนาะ นะเบื้องต้นก็ เดี๋ยวนะฮะ <coughs> โน่นลุงเบาเร่งเด็กๆแล้วนะครับผม จะขึ้นทำเลยฮะทุกคน บูบูมาจับบันไดพ่อหน่อยเร็วๆ จับบันไดพ่อเร็ว
ไม่ได้
ทำไว้นะ
ได้ครับ
ไม่ต้องไงหลังนะ
ต้องกดสองคนแล้วก็ลูกคนนึง
นี่นะ
อืม
โชคดีมีรถเข็นเนาะ ขับตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวน้าไปยุ่งข้างหลัง
พ่อลืมถอดสายไฟเข้าเว้ย จับนี่ก่อน ดูอย่าสายไฟเข้าไป
ได้ เหยียบมาเหยียบมา เหยียบมาแล้ว
มันติดอะไรของเรา ดูดิ สายไฟมันติดอะไร
ติดพ่อแหละพ่อมันทับอยู่
เอาเลย
อืม
นี่เหรอ เดี๋ยวสักครู่นะครับทุกท่าน ทางโน้นก็พากันโอ้โห ดูทุกคน นู่น แห่คนของไปโอ้โห สุดยอดจริงเลยทีมงานเอกกี้ซียูนี่ นะขอบพระคุณทุกคนมากเลยนะครับ ตอนนี้ก่อน ดิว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 
พ่อมันเจาะรถยางรถสิบล้อได้ไหม
ฮะ
มันเจาะยางรถสิบล้อได้ไหม
ไม่รู้ ได้ไหมล่ะ
มีไอช่อน ลูกไอช่อน
ในนาน่ะนะ
อืมนะ ตัวน้อย
เอามาจับ
ทำไมยิ่งกดเกี่ยวว่ามันจะระเบิดอย่างนี้
ว่าพ่อถ่ายคลิปด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูแป๊บนึง เดี๋ยว ลืม ลงลืมโอ้ เอาจับมาอย่าเล่น ระวังนะพอหงายหลัง
มันจับอันนี้มันจับสองมือไม่ได้
งานเข้าแล้วนั่น มาสวรรค์
มันด่า
เอามาที่ทางนี้
ตังตัง ไอ้ตังมันไปกินข้าวแล้วกินข้าวในนาแล้ว
ไหน ลงไปถึงนู่นเลยเหรอ ไหน
นี่ไงอีตังตัง
มองไม่เห็นเลย
ก็ว่าหลังแต่มันอยู่
เหรอ
มันกำลังแทะอะไร
อะ เดี๋ยวพ่อก็จะเตรียม สำหรับการเชื่อมต่อกันตรงนี้ มาเดี๋ยวไปเอาสายลากสายตัวนั้นมาก่อน สายบ้านเดิมเรา เดี๋ยวเราค่อยมา เชื่อมต่ออีกทีหนึ่ง มาพี่บุ๊คมาตรงนี้ก่อน
ฮะ
เอาสายตรงนี้ก่อน
โอ้ เจาะรถสิบล้อง่ายมากเลยเดี๋ยว
ถือไป เดี๋ยวพ่อไปสายทางโน้นเอาดึงไป
นึกไปไหน
ดึงไปทางนู้น ทาง
โอ้สายไม่มีแต่สายน้ำเงินกับสายแดง
ฮะ โอ้เดี๋ยวค่อยตั้งอีกทีนึง
คือไม่เคยเห็นใครเข็นรถได้
นี่ฮะทุกคน
พ่อทำไมมีแต่สายน้ำเงินกับสายแดง
ไหน มันมีสองสายไง
ทำไมนี่มีสามสาย
สายมันสายกลางตัวนี้
แยมสายตรงนู้นล้มสองต้น
เดี๋ยวพอ ใส่ขาตัวนี้อีกทีนึง เอาท่อตัวนั้นสั้นๆมาหน่อย
ท่อสั้นๆตัวไหน
โอ้ยพา FC บุไปทั่วทีบหลาย เดี๋ยวกล้องอะไรหมดละ
นี่ไงอยู่ข้างๆนั่นน่ะ แน่ๆนี่อยู่ในกล่องนะ แล้วก็เอาตัวนี้มาตัวนึงนี่ อ้าวล่วงซ้ำ เร็วๆออกมา
ตั้ง
เกียดลงเพราะว่ามันขึ้นลงยาก
อันนี้อันนี้
มานี่
มันมีน็อตอยู่นะพ่อ
นี่ไม่ใช่ ท่อเอามาทั้งเส้นสิ
ท่ออันไหน
อยู่ในกล่องนั่นไงเห็นไหมท่อนั่นน่ะ มาจับมานี่ จับสบาย
เจาะข้าวยันแกนโลก
อ่ะเอาสายไฟพ่อมาเมื่อกี้
สายไฟ
ที่บูถือเมื่อกี้นี่แหละวางไว้สว่านวางไว้10 บาทครับ ครับผมบูบูเอาตังค์กับลุงคนนั้นนี่ นี่ตรงหน้าต่างนี่ ขอบคุณครับ
สกอตเทปตัวนี้มันกันไฟ ดูดปุ๊บเสียบปั๊บ กาวมันจะหนึบมากน่าดู 3M นี่ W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  E E C E C O K E O C C E O W N N W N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  W U N N N มีแมลงเต็มเลย พ่อทำไมแมลงถึงมาตกข้างล่างนี้เยอะจังทำไมไม่ไปตกที่อื่น ตายเต็มเลย
เดินนี่
โอ้ my god สงสารแมลง
ดึงไปนี่ดู สงสารพ่อก่อนตอนนี้ พ่อตะคริวจะกินแล้วตอนนี้อย่าเพิ่งสงสารแมลง ดึงไป ดึงไป ดึงไปค่อยๆค่อยๆดึงตึงไว้ให้มันตึง อย่าเพิ่งตึงไว้เฉยๆไม่ใช่ดึงแบบหลุดๆเดี๋ยวมันหลุด ประมาณนี้แหละ โอเคเรามัดไว้ ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวมันเด้งคืน แล้วพอค่อยต่อแล้วค่อย จบคลิปมาไป ไปลูกไป
หนูบอกว่าสุสานแมลง
ผลไม้ผลไม้
ถามตังลงไปทำอะไรในนาน่ะ
ค่อยไปต่อ
ไม่อยากหาปลาในนา
ทำที่ดูก่อน อ่ะ โอเคนะฮะทุกคน
เออ
จะสำเร็จแล้วนะฮะภารกิจการ ต่อไฟเข้าตรงบ้านตอนนี้ก็ถือว่า
กู้ชีพบ้าน
เชื่อมต่อแล้วก็จบแล้วนะครับ ก็ใช้งานได้เดี๋ยวหลักเหล็กเดี๋ยวเราค่อยตามไปเก็บตั้งเนาะ ประมาณนี้ฮะคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย ตัง